นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บิ๊กซีเนาะตอนนี้อยู่ที่หน้า ตู้ฝากเงินของธนาคารกรุงไทยนะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างการฝากเงินแบบใช้บัตรเดบิตหรือว่าบัตร ATM กับไม่ใช้บัตรเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรเนาะเดี๋ยวไปดูกันไป นี่ครับอันนี้ก็คือตู้ของเขาเนาะตู้ฝากถอนอัตโนมัตินะครับ ADM แล้วก็ ATM เนาะในเครื่องเดียวเลย เดี๋ยวเราเริ่มจากการที่ใช้บัตรก่อนเลยเนาะเราสอดบัตรเข้าไปนะครับมันจะมีช่องเสียบเนี่ย ปึ้งเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ใส่รหัส ATM หรือว่าบัตรเดบิตของเราเนาะ มันไปเองเลยนะแล้วกดเข้าไปที่ฝากเงินนะครับตรงนี้ปึ้ง ออมทรัพย์ จะมีข้อแนะนำเกี่ยวกับธนบัตรของเรานะครับเรากดตกลง นี่ข้อมูลจะโผล่ขึ้นมาพร้อมกับช่องรับเงินก็เปิดนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับวันนี้จะฝากเป็น400 บาทนะครับนี่ใส่เข้าไป ปึ้งอย่างนี้ แล้วมันก็ปิด กำลังตรวจสอบ นี่400 บาทถูกต้องนะครับแบงค์104 ใบ แล้วกดยืนยันปึ้ง สลิปกำลังจะออกนะครับนี่ออกมาแล้ว ขอบคุณที่ใช้บริการบัตรเราก็ออกมาเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกรอกอะไรเลยง่ายนะครับสำหรับการใช้บัตร ต่อไปจะเป็นแบบไม่มีบัตรนะครับไปดูกัน เราก็กดเข้าไปที่ฝากเงินเลยปึ้ง แล้วก็กดเข้าไปที่ฝากเงินเขาจะถามว่ายืนยันตัวตนทางไหนเราไม่มีบัตรเนาะเรากดเข้าไปที่บัตรประชาชนและ OTP ปึ้ง แล้วกดหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วกดตกลง เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับกดเข้าไป เบอร์นี้จะส่ง OTP นะทีนี้ จะมี OTP มาที่เครื่องของเรานะครับเราต้องนำโทรศัพท์มาด้วยนะ นี่มาแล้ว แล้วกดตกลง จะฝากเข้าธนาคารอะไรเราฝากเข้าของกรุงไทย เลขบัญชีเราก็กดเข้าไปนะครับเลขบัญชี ตกลง จะมีคำแนะนำนะครับว่าแบงค์เราควรเป็นอย่างไรเนาะกดตกลง เลขบัญชีของเรามาแล้วนะครับชื่อของเราก็ถูกต้องเราก็ใส่เงินเข้าไปตรงช่องนี้เลย
โปรดยืนยันรายการ
นี่ ยืนยัน เดี๋ยวสลิปจะออกมา นี่นะครับฝากฟรีนะ โอเค